ขณะนี้นะคะเป็นเวลา 7 โมงเช้าเนาะก็คือวันนี้หยุดแล้วก็มี plan ที่จะทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ก็คือเดี๋ยวตอนนี้จะ ไปหาหมอก่อน เพราะว่าโดมินิกเนี่ยมีนัดกับหมอนะคะ เป็นหมอกระดูก เพราะว่านางเป็นโรคปวดหลังอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปเอ็กซเรย์มาแล้วเรียบร้อย ก็คือเดี๋ยววันนี้ไปฟังผลอาจจะต้อง ผ่าตัดอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็พอหาหมอเสร็จเนี่ย ก็เดี๋ยวจะไป กินอาหารเช้ากัน แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่รู้ว่าจะไปกินที่ไหนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวจะไปตัดผมนะคะ ทั้งสองคนเลยเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ว่าตัดผมจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ก็ลงมาจากรถบัสแล้วนะคะกำลังจะเดินไปที่คลินิกเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหนนะคะ กำลังเดินหาอยู่แต่ว่าแถวนี้คือบรรยากาศดีอากาศดีแล้วก็แบบสวยมากๆเลยนะคะ มาถึงแล้วนะคะ ก็คือให้โดมินิกนะคะ เข้าไปคนเดียว เพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้คนที่ไม่ได้แบบนัดกับหมอเข้าไปนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของ โควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตอนนี้เราก็ รออยู่ข้างนอกเนาะ ก็คือโดมินิกเนี่ยมีนัดหมอตอน 8:50 นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะ 8:30 เนาะ ก็คือมีเวลาเยอะมากนะคะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะใช้เวลาว่างตรงนี้พาทุกคน ไปเดินเล่นไปชมวิวกันนะคะ ตรงเนี้ยมันเป็นทางขึ้นแบบเป็นเนินนะทุกคน มันก็เลยจะทำให้หายใจหอบนิดนึง เนาะ อันนี้คือ ข้างหลังนะคะที่ เดินขึ้นมาเนาะ ให้ดู บรรยากาศรอบๆนะคะ โชคดีนะคะที่วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนมากเนาะ อากาศอยู่ที่ประมาณ 22-23 องศานะ แล้วก็มีลมเบาๆ ซึ่งก็ไม่เบานะ ก็แรงอยู่เหมือนกัน อันนี้เดินขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นวิว จากมุมที่เราเดินขึ้นมาเนาะ ส่วนสถานีตรงนั้นนะคะ จะเป็น สถานีโรมาชิสเธียเตอร์นะคะ เป็นสถานีรถไฟ มองไปตรงนี้ก็จะเห็นเป็น วิวของ ไมซ์นะคะ เมืองไมซ์ ฝั่งภูเขาที่เห็นอยู่ตรงนู้นก็จะเป็นวิสบาเดนเนาะ วิสบาเดนก็คือบ้านเราเองนะคะ เดี๋ยวพาขึ้นไปสูงกว่านี้อีกนิดนึง จริงๆ ตรงเนี้ยมันขึ้นไปดูวิวฝั่งนู้นได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยปิดไม่ให้ขึ้นเพราะว่ากำลัง ปรับปรุงซ่อมแซมอยู่เนาะ ตรงนี้มันมีทางขึ้นไปทุกคน แต่ว่าข้างบนอะ มันเป็นป่า คือครั้งที่แล้วอะมากับโดมินิกก็กล้าเดินแหละ แต่ว่ามาคนเดียว ไม่ไปดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราแบบเดินเล่นเดินดูแถวๆนี้ดีกว่า อันนี้นะคะก็เป็น ทรงผมหลังจากที่ตัดแล้ว สั้นได้สะใจมากนะคะ ก็นั่นแหละ ถ้าเราคิดว่าเราสวย ตัดทรงไหน ก็สวย แดดร้อนมาก ตอนนี้คือเที่ยง บ่ายโมงกว่า แต่ว่าคือแดดแบบ บ่ายแก่ๆ คือแบบว่าไม่ไหวแล้ว ตอนนี้อยากได้เป๊ปซี่ใส่ถุงใส่น้ำแข็ง นอนกินเป๊ปซี่บนโซฟา จะตายอยู่แล้ว
ชื่นใจมากๆ
สรุปนะคะวันนี้ที่ โดมินิกเนี่ยไปหาหมอมานะคะ ก็ สรุปว่าจะต้องผ่าตัดนะคะตรงสะโพกเนาะเพราะว่า เหมือนกับกระดูกมัน อะไรสักอย่างหนึ่งเราก็ไม่เข้าใจเวลามันอธิบาย แต่ว่ามันทำให้ปวดหลังนะคะ อาจจะเป็นกระดูกผิดรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่แน่ใจเหมือนกัน นั่นแหละก็นัดผ่าตัดแล้วก็คือวันที่ 3กันยายนนะคะ ก็คือ พอผ่าตัดเนี่ยก็ จะไม่ได้ทำงานไปประมาณ 3 เดือน เพราะว่าก็จะต้องพักให้แบบว่าการผ่าตัดมันหายดีแบบอาการเจ็บอะไรอย่างเงี้ยไม่มีให้แบบแผลมันเข้าที่ก็ถึงจะกลับไปทำงานได้นะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 3 เดือนในการ ฟื้นตัวนะคะ สำหรับ vlog วันนี้นะคะก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ ถือว่าเป็นวันที่กิจกรรมแน่นมากจริงๆนะคะ ก็คือเริ่มต้นวันกันตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ แล้วก็อากาศร้อนมากๆด้วยเนาะวันนี้ ก็ สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ละกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่า คอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ทำความรู้จักกันนะคะ ก็สำหรับ vlog นี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ vlog หน้าค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ